น้ำหอมซาร่าเฟม2018ราคา600บาท c r e ดอ Aventus 100 ml ราคาราวๆ1 2,000บาทความแตกต่างคืออะไรทำไมราคาถึงสวิงขนาดนี้ไปดูกันครับวันนี้เราก็จะมาแชร์กันว่าทำไมน้ำหอมถึงมีราคาเรนจ์ที่แตกต่างกันได้ขนาดนี้คุณพระไม่น่าจะแตกต่างกันได้ขนาดนี้เนาะแต่ก็ต้องคุยกันอย่างนี้ครับผมขอหยิบแฟกเตอร์มาคุยกันทั้งหมด ยกเว้นแฟกเตอร์เดียวที่จะไม่หยิบมาคุยนะครับนั่นก็คือน้ำหอมตามตลาดนัดที่เป็นน้ำหอมโคลนคือไปหาซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็ใส่ขวดบรรจุในโรงงานแล้วก็ออกมาขายในแพคเกจจิ้งที่ชื่อแบบแทบจะเป๊ะเลยอะ่ะอันนั้นไม่สนับสนุนนะครับไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่อยากให้เสียเงินซื้อน้ำหอมแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ได้คุณภาพจริงๆดังนั้นเราจะมาคุยกันเฉพาะน้ำหอมที่ปรุงขึ้นมาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นซาร่า ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นแบบน้ําหอมแมสหรืออย่างที่ perfumer คนไทยโดยนี้นิยมทํากันซึ่งผมว่าดีๆเยอะมากเยอะมากๆเยอะมากๆชื่นชมนะครับแล้วก็น้ําหอมแพงๆนิชแบบนี้หรือว่าจะ counter brand ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วครับเพื่อนๆเรามาพูดถึงเรื่องอินกริเดียนก่อนว่าความแตกต่างของเขาคืออะไรวิธีการทําน้ําหอมเขาจะมีการสกัดเอาหวัวน้ำหอมนะครับแล้วก็จะมีอินกริเดียนที่เป็นซิงเกิลโน้ของแต่ละ โน้ตต่างๆเช่นกุหลาบเช่นดอกไม้ไว้ f o r a ต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีเยอะแยะมากมายเราก็สามารถหาซื้อได้ตามโรงงานที่เป็น Import เข้ามาหรือว่ามีคนไทยเก่งๆหรือนี่ทำเองเป็นโรงงานอูดโรงงานไม้กฤิสนาต่างๆเหล่านี้แหละมันคือซิงเกิลโน้ตหรือเราจะสามารถหาซื้อแอคคอร์ดที่เป็นโน้ตที่มันรวมกันมาแล้วเป็นแอคคอร์ดแบบนั้นแอนะคร์ดแบบนี้แล้วก็มาปรุงในสัดส่วนที่ p e r f ์ฟูมเต้องการที่จะรังสรรคออกมาเป็นกลิ่นในแบบที่เขาต้องการให้มันเป็นในปลายทางนี่คือการทำน้ำหอมทั่วไปดังนั้น p e r f ์ฟูมเไม่ว่าจะเป็น p e r f ์ฟูมเของทางซาร่าที่เป็นแบรนด์แนสผมขอเรียกแบบนี้หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์อย่างที่เรารู้จักการเฉียนดีออเยิบแซงชาแนลอาร์มานีต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นนิชท,ที่เน้นทำน้ำหอมเป็นหลักของธุรกิจเขาไม่ว่าจะเป็นครีด อยู่ข้างหน้านี้ที่มีโอ้โหยาวนานมาก Background Story เยอะแยะมากหลักร้อยปีหรือจะเป็นโจมาโลดหรือ Tom Ford ดแบรนด์ที่ผมชอบเขาก็จะมี p e r f ์ฟูมเมอร์เนี่ยเพอร์ฟูมเมอรก็จะมีหน้าที่ไปคัดสรรอินกร d เดียนทำหน้าที่คล้ายๆกับเชฟเหมือนกับเชฟที่ต้องไปหาปลาที่ดีที่สุดส่วนที่ดีที่สุดมาเช่นกันครับเพอร์ฟูมเมอร์เขาก็จะไปหาอ n g กรดีเหล่านี้มาอ้าวย้อนกลับมาสู่ท็อปปของเราครับว่าแล้วทำไมมันจะต้อง แทงหรือจะต้องถูกยกตัวอย่างง่ายๆของซาร่าเฟมตัวนี้2018ที่มีส่วนผสมด้วยดอกพีโอนี่มีเบอร์กอมมตมีตองกบีนมี s แซนเดอร์วูดแล้วก็มีวานิลลามัสแล้วก็พัชชูรี่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าทั้งหมดนี้ของเขาอะครับมันอาจจะเป็นอาจจะเป็นพีโอนี่ของที่ไหนก็ได้นี่ออกไหมครับอาจจะเป็นดอกไม้พีโอนี่ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องพีโอนี่ที่เกิดที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นในไร่นี้เท่านั้นอา้าว ดังนั้นคอสของเขาก็จะถูกลงเงยอะยกตัวอย่างเหตุผลพอเป็นเคสตัศดี้ให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็ได้ฟังกันนะครับเช่นเลอลาโบสำหรับสาวกน้ำหอมของเลอลาโบนะครับที่เป็นเจ้าของของตัวดังอย่างซั n t ทลสามสหลายคนที่เป็นแฟนน้ำหอมหรือเป็นคอลเลกเตอร์ที่เป็นสายจริงจังกับน้ำหอมต้องมีแน่ๆครับราคาเขาก็จะสูงหน่อยแต่ทำไมละ่ะทำไมถึงแพง เรามาดูเบื้องหลังกันครับว่าส่วนประกอบของเขาซิ g กเนเจอร์ของเขาแล้วคุณตี้ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างยกตัวอย่างเช่นโรสสามกว่าที่เขาจะได้น้ําหอมที่เป็นกุหลาบติดทนแล้วก็น่าสนใจแบบที่เราเราชอบกันอยู่เนี่ยกุหลาบของโรสสามสิบเจำเป็นจะต้องเป็นกุหลาบของเมืองกราสเท่านั้นแพงมากกิโลกรัมนึงเนี่ยหลายแสนเหรียญเขาอาจจะมีทางเลือกอื่นในการเลือกกุหลาบอื่นแล้วก็ไปสังเคราะห์หรือเปล่า อย่างที่บอกไปครับมันขึ้นอยู่กับ positioning ขึ้นอยู่กับ concept แล้วก็ mindset ของ CEO แล้วก็ผู้บริหารมากๆเลยถ้าผู้บริหารบอกว่าไม่ cost เท่าไหร่ก็ตามสู้ไปอย่าไปแว่งกับ cost แล้วก็ไปหาที่เป็นแบบ lower quality ไม่เอาเขาเลยจำเป็นที่จะต้องสรรหากุลาบนั้นเฉพาะแล้วยิ่งช่วงนี้ครับด้วยโลกร้อนนํำแข็งขั้วโลกละลายทุกอย่างมันเริ่มมันเริ่มหายากขึ้นนะครับธรรมชาติมันเริ่ม ส่งสัญญาณให้เราบางอย่างอินกริเดียนดีๆพืชพันธุ์ดีๆไม้หอมดอกไม้บางชนิดเริ่มปลูกยากขึ้นปัจจัยพวกนี้ครับมันล้วนมีต้นทุนของราคาทั้งหมดเลยถามว่าเราจะสามารถสังเคราะห์ได้ไหมในเครื่องสกัดโมเลกุลซึ่งเทคโนโลยีสมัยนี้ก็อาจจะมาทดแทนความเพียวของอินกริเดียนที่เพอร์ฟูมเมอร์ต้องการถามว่าทดแทนได้ไหมผมคาดว่าได้แหละแต่คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะความเพียวความธรรมชาติความเนเจอร์ลเนี่ยมัน มันมีข้อดีที่มันไม่สามารถปรุงแต่งได้แน่นอนอาจจะใกล้เคียงแต่มันไม่ร้อยเซคนที่เป็น perfectionist หรือคนที่ชอบอะไรที่ต้องดีแบบ the best อาจจะไม่ตอบโจทย์เขายกตัวอย่างกนะันอีกเคสตัด,ดี้หนึ่งนะครับสมมติชาแนลชาแนลเนี่ยตัวแกเบรียลชาแนลที่เป็นตัวดังเลยส่วนผสมหายากของเขาคือชูบ r o ส Absolute ซึ่งกว่าจะสกัดหัวน้ํำหอมตัวนี้เนี่ยที่เป็นชูบโรสอบสโตเนี่ยนะครับหกิลกรัมเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้ดอกชูบูโรสธรรมชาติกว่า6000กิโลกรัมแล้วเพื่อนๆลองคิดภาพตามสิครับว่า6000กิโลกรัมต้องใช้กี่ดอกโอ้สตันเลยมันยากมากพอเรามาคิดกลับกันนะครับกว่าจะเก็บดอกไม้ได้ตามจำนวนที่ต้องการกว่าจะได้ผลผลิตนั้นมาเป็นต้นทุนแล้วกว่าจะขายและได้เงินกลับไปมันต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอาจจะเป็น4ปีเป็น5ปีเป็น6ปี นี่ยังไม่นับปัจจัยรอบข้างนะครับว่าฟ้าฝนจะเป็นใจหรือเปล่าที่ดินจะเป็นดินเสียไหมดินเป็นพิษหรือเปล่าอีกใช่ไหมครับทุกอย่างเนี้ยแหละมันเป็นต้นทุนที่สุดท้ายมันมาถึงมือเราครับเพื่อนๆที่เป็น e n d user ดังนั้นคนที่รักน้ําหอมและเข้าใจในแกนแท้ของน้ำหอมจะเข้าใจครับว่าทําไมเราถึงต้องเสียงเงินเงยอะๆเพื่อสะสมหรือเพื่อได้มาเราไม่ได้ซื้อแค่ความหอมฉีดแล้วจบเราซื้อเรื่องราวครับเพื่อน ผมเป็นแบบนั้นแล้วผมเชื่อว่ามีใครอีกหลายคนเลยที่กําลังฟังอยู่ก็รู้สึกเช่นเดียวกันคือเราซื้อเรื่องราวเราซื้อความมุมานนะเราซื้อความพยายามแล้วเราซื้อความตั้งใจของเขาครับแล้วเดี๋ยวสิ่งเงินใดแน่นอนเราซื้อกลิ่นหอมแบบที่เราต้องการเพื่อมาเติมเต็มนอกจากเสื้อผ้านหน้าผมแล้วการแต่งตัวความสะอาดสะอานแล้วกลิ่นเรากําลัง complete look complete ความเป็นตัวตนของตัวเราเองครับเพื่อนๆข้อจํากัดเหล่านี้ความยิบ ย่อยของเขาเหล่านี้รายละเอียดมันไม่มากแต่ถามว่ากลิ่นออกมากุหลาบมันก็คือกุหลาบ rose is r o s e p e o n y is peony ย้อนกลับมาที่ creed aventas ทำไมถึงแพงแล่ะเจ้าเนี่ยทำไมถึงแพงขนาดน,นี้ท็อปนอของเขาคือ panapo แน่นอนเลยคือเราชอบกลิ่นของ creed aventas สุดๆด้วยเหตุผลว่ามันเป็นสับปะรดที่หอมมากแล้วได้กลิ่นทีไรเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปหาแล้วเราก็อยากจะ อยากจะรู้จักคนที่ใช้จังเลยดูมีรสนิยมจังเลยเรื่องถัดไปคืออะไรเพดานภาษีต่างๆที่เป็นสินค้าน้ำหอมจัดหมวดหมู่อยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือยก็มีผลนะครับแต่เราคงไม่ลวลงไปในรายละเอียดดิวดาวลงไปเนาะว่าเป็นยังไงโอเคเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นก็จะสังเกตว่าถ้าเราซื้อน้ำหอมที่ต่างประเทศเราก็จะสามารถหาซื้อได้ถูกกว่าในราคาที่ย่มเยาวกว่า จะมากจะน้อยก็แล้วแต่แหล่งที่เพื่อนๆไปหาซื้อกันมาได้อีกอย่างหนึ่งมันก็คือกลไกลตลาดนะมันก็คือต้นทุนแฝงต่างๆนะครับในน้ำหอมกวนหนึ่งเนี่ยต้นทุนจริงๆก็อาจจะสัก2,000บาทเต็มที่3,000บาทแต่ด้วยมันเป็นลักชัวรี่ครับมันคือสินค้าฟุ่มเฟือยดังนั้นเนี่ยการที่จะบ่งบอกความเป็นตัวตนความเป็นบรนดิ hmm. ้งเขาก็จำเป็นจะต้องใส่รายละเอียดลงไปในลงไปในแพคเกจจิ้งลงไปในบรนดิ้ง จำเป็นจะต้องจ้างดาราดังๆแอดโฆษณาอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับนี่ก็คือกลไกตลาดหรือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นไปตามสากลที่เขาทำกันดังนั้นพวกนี้ต่างๆต้นทุนแฝงเหล่านี้แหละซาร่าเองอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องประชาสัมพันธ์เรื่องน้ำหอมเพราะเขาแข่งด้วยเสื้อผ้าคนที่เข้าไปในซาร่าวันๆหนึ่งในช็อปของเขาเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว คนที่เข้าไปวิสิตในเว็บไซต์ของเขาเยอะอยู่แล้วเขาแค่ขอมีคนที่สนใจน้ำหอมแล้วอยากได้หาซื้อง่ายๆในทุกช็อปมีหมดจะมากจะน้อยก็แล้วแต่สเกลของแต่และช็อปของสาร่าเขาเขาก็เลยมีน้ำหอมให้เราเลือกซึ่งมีเยอะมากๆครับแล้วก็มีดีเยอะมากๆผมเองก็มีน้ำหอมซาร่าน่าจะประมาณสัก ห้าถึงหกขวดนะครับถามว่ากลิ่นใช้แล้วเป็นยังไงการติดทนผมว่าสัก3าสี่ชั่วโมงผมเอาอยู่มาก,มากๆเปรียบเทียบกันกับครีตข้างหน้านี้โอเคด้วยกลิ่นของตัวเขาเองด้วยสตรัคเจอร์ของโครงสร้างน้ําหอมมันอาจจะทําให้ติดทนมากไม่ได้เพราะซาร่านี่ก็หวานฉ่ำมาเลยแต่ตัวครีตจะเป็นโน้ตของสว่างสีขาวๆพายนโป้ฟรุตตี้ฟลอรลมันจะติดทนเท่ากันแหมมันก็จะเป็นไปไม่ได้เหมือนเอามวยคนลรุ่นมาชกกันเนาะไม่มีผิดมีถูกเลยครับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นซาร่า หลัก600บาท500บาทหรือจะเป็นครีดหลักหมื่นกว่าบาทสุดท้ายแล้วมันคือความชอบส่วนบุคคลมันคือ personal taste มากๆบอกไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกแต่ที่ผมบอกได้คือถ้าคุณมองหาความหอมอย่างเดียวอยากจะมีกลิ่นที่หอมแต่ไม่ได้ต้องการซิกเนเจอร์ไม่ได้ต้องการความละเมียดละไมขนาดนั้น น้ำหอมอะไรก็ได้ครับที่เป็นกลิ่นที่เ,เพื่อนๆดมแล้วมีความสุขกับมันอยู่กับเขาแล้วมีความสุขอยู่ก็ได้ท้กวันคนรอบข้างก็ชื่นชมดีตอบโจทย์ดังนั้นไปที่น้ำหอมอะไรก็ได้หรือบางคนที่ศึกษามาเยอะแล้วต้องการน้ำหอมนิชเท่านั้นต้องการเครื่องที่บ่งบอกรสนิยมบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองผ่านเรื่องราวของกลิ่นแน่นอนฮนะเขาก็จะต้องเลือก น้ำหอมนิชน้ำหอมที่คนใช้น้อยน้ำหอมที่หายากยากน้ำหอมที่ซับซ้อนคอมเพล็กซ์อินกริเดียนหายากยากเหล่านี้คือความชอบส่วนบุคคลล้วนผมเองเป็นพวกบาลานซ์มากใช้น้ำหอมอะไรก็ได้แต่บางทีมีน้ำหอมที่น่าสนใจมากๆแล้วกลิ่นดีมากๆเราก็พยายามที่จะสู้ราคาในบางครั้งเช่นเดียวกัน ถึงบอกครับมันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลไม่อยากให้เพื่อนๆบางกลุ่มไปจัดคนที่ซื้อน้ำหอมแพงๆว่าแบบแ่ง <c oughs> โง่ปาวะทำไมซื้อของฟุ่มเฟือยขนาดนี้แต่มันปฏิเสธไม่ได้ครับบางครั้งเราได้กลิ่นดีๆจากใครบางคนแล้วเราถามเขาแล้วเรารู้เลยว่ากลิ่นนั้นเป็นกลิ่นที่มีรสนิยมมากๆเราก็กอดที่จะชื่นชมเขาไม่ได้สุดท้ายครับน้ำหอมก็ไม่ต่างอะไร กับธุรกิจอื่นๆ,ๆเช่นเครื่องดืม่มแอลกอฮอล์มอลต์ซึ่งก็มอลต์คอนอยัคไวน์จริงๆแล้วอะไรก็ได้ไหมครับเพราะว่าปลายทางสุดท้ายก็หอมเหมือนกันก็เมาเหมือนกันสนุกสนานเหมือนกันแต่เรื่องราวพวกนี้มันคือระหว่างทางมันคือมีการความสุขทุกครั้งที่เราได้ได้ใช้มีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นมันอยู่บนเชลฟ์ คอลเลกเตอร์ของเราเรามีความสุขในแบบไหนเราก็ไปในแบบนั้นครับเพื่อนๆวันนี้เราแชร์กันประมาณนี้ผมอาจจะรู้ไม่หมดหรอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจน้ำหอมเนี่ยมันมีแฟกเตอร์อะไรบ้างที่ส่งผลต่อราคาวันนี้ก็แชร์กันประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้ในเรื่องรายละเอียดมากกว่านี้รบกวนเลยฮะช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยแชร์นิดนึงว่าจริงๆแล้วมันมีแฟกเตอร์อะไรบ้างที่ผมเองก็ไม่ทราบเพื่อที่อย่างน้อยเพื่อนๆท่านอื่นที่มาดูจะได้รู้ไปเหมือนกันวันนี้ก็ประมาณนี้ครับการจะตกครับเพื่อนๆอ,อย่าลืม stay safe เหมือนเดิม